ตับหวานพี่น้อง สดๆเป็นอย่างคือว่าสดติเขียงนี้มันเฮ็ดใหม่ทุกมื้อพี่น้อง ทำใหม่ทุกวัน มันจะสดครับ เอิกบักพร้าว สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องสู้ทุกคนครับมาพี่น้องมื้อนี้ จัดให้ตามคำขอเด้อพี่น้อง นี่พริกสด จุเสือร้องไห้พี่น้องทางบ้านเป็นขอมาเนาะครับพี่น้อง เหลือหลายๆเด้อครับพี่ ได้มางามๆพี่น้องผมซอยแล้วส่วนหนึ่ง มา ติบข้าวติบเป็นใหญ่คือเก่าพี่น้อง อืม มากิน กับชายหล่าพี่น้องมื้อนี้ก็ขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินดิบนำเด้อพี่น้องเด้อ หอมแดง ก็เตรียมมา มาพี่น้อง ผมมาซ่อนผมไม่ใส่ปะ อ๋อบ่มี <laughs> ขออนุญาตนี้สวนมันพร้าวพี่น้อง นี่มันติดนี่ผมขออนุญาตตัวนี้คนก่อน เจียวเพียขมอำลำมือเก่าพี่น้อง โอ้ย มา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 พี่น้อง แซ่บๆน้ำกัน อืม อืม อืมนี่มันคาอ่อนนะพี่น้อง คาอ่อนไม่ได้ลวก มื้อนี้มาเล่นหน้าพี่น้อง อยู่ป่าปามครับ โอ้ย อ่อนเนื้อ เคียงเก้าเคียงเดิมพี่น้อง ถือว่าเป็นเคียงประจำเพราะนี่ครับเคียงนี่แหละ สองัวกี้ สองัวกี้หมองเก่าผมผมไปซื้อตลอด มาอู้คำปมๆเลยพี่น้อง อืม อื้อหือกึดปึดเลยซอย ตับหวานพี่น้อง สดๆเป็นหยังคือว่าสดติเขียงนี้มันเฮ็ดใหม่ทุกมื้อพี่น้อง ทำใหม่ทุกวัน มันจะสดครับ อืม เอิกบักพร้าว ฟ้าก็ครึ้มพี่น้องมื้อนี้ บ่ฮ้อนครับ ฝนตกแต่เมื่อคืนเนี่ย ตกเบิดคืนเลย กินกับขาอ่อน โอ้ย เนื้อติดมัน หรือว่าเสือร้องไห้พี่น้อง ฟ้าครึ้มมาแล้ว มันแตกในปากเดียว ปุ๊บปุ๊บเออ มาครับพี่น้อง <coughs> คลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบไม่เด้อครับฝนที่ตกแล้วพี่น้องเอ้ย จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ชายหล่า Channel ในเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ได้เสือฮ้องไห้ มาฝากพี่ต้อนน้องเดี๋ยวที่เหลือผมจะไปเฮ็ดส้ม ผมจะไปเฮ็ดส้มเสือฮ้องไห้ ส้มส้มห่อใบตองอะไรพี่น้องเป็นจังไดเดี๋ยวผมจะมา รีวิวสู่พี่สู่น้องและขั้นตอนการเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อครับเด้อส่วนที่เหลือในตัวนี้ หน่อยนึงแล้วก็ นี่ครับนี่นี่ลายอยู่ พี่น้องเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปเฮ็ดส้มส้มเสือร้องไห้ ผมก็บ่เคยกินด้วยกันก็ไปห่อใบตองแล้วจะมาให้กินให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับจังใดก็ ขอบคุญขอบคุณพี่น้องครับที่เขามากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับจังใดก็ อยู่เป็นกำลังใจให้ชายหล่า Channel แบบนี้ตลอดไปเด้อครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม